สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ตอนนี้เริ่มไลฟ์แล้วนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไลฟ์ของครูชาย <laughs> ยังไม่ทันอะไรเนี่ยครูสายฟ้าแล้วทำไม <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของครูสายฟ้านะครับ ตอนนี้ยอดคนดูอ๋อยังทยอยกันมาอยู่ครับ ไม่มากนะ ตอนนี้ ใกล้จะถึงพันแล้วอ่ะก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการเดี๋ยวจะหาว่าไม่สอนนะครับ ถามมาก่อนเดี๋ยวจะตอบให้นะครับ วันนี้นะครับรายการของครูสายฟ้านะครับ จะรวบรวม Q&A ของผู้ชมทางบ้านนะครับ ว่าเขาสงสัยอะไรเกี่ยวกับสุขศึกษาบ้าง มีเรื่องอะไรกันบ้างที่เขาอยากรู้นะครับ เดี๋ยวจะให้แอดมินครูสายฟ้านะครับ รวบรวม Q and A มาเลย เอาสัก เจ็ดแปด ข้ออ่าหรือแถมมาสักหน่อยก็ได้นะครับ เตรียมนะครับพร้อมเลยอ้าวเดี๋ยวเรารอกันสักครู่หนึ่งครับ ตอนนี้พันคนนะครับอ่ะพันกว่าเดี๋ยวรอกันอีกสักครู่หนึ่งแป๊บเดียวนะครับ ไม่นานแน่นอนอ่า check sound กันก่อน โอเคอ่าตอนนี้ยังพันกว่าอยู่นะครับ คำถามเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ ตอนนี้มีคำถามบางคำถามมาอยู่ในมือครูสายฟ้าแล้วอ่าตอนนี้ลุ้นมากเลยว่าจะมีคำถามอะไรบ้างนะครับ ที่ทางบ้านเขาอยากรู้อ่ะมามามาใกล้จะถึง สองพัน คนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ กดไลค์ก่อน กดไลค์กดหัวใจมาก่อนเลยครับอ่าคนที่อยากจะรู้คำถามแล้วกดไลค์มาเลย กดมารัวๆครับอ่าใกล้แล้วตอนนี้ใกล้จะ สองพัน แล้วอ้าวเพลงครูสายฟ้าไปไหนแล้วอ้าวต่อครับต่อต่อต่อโอเคครับ ตอนนี้ สองพัน คนมาเรามาเริ่มกันเลยแอดมินครับยิงคำถามแรกมาเลยครับอ่าคำถามแรกนะครับ ครูสายฟ้าเป็นภาระใช่ไหมเออไม่อันนี้ไม่น่าใช่นะไม่น่าใช่นะครับแอดมินเอ่อผมคิดว่าน้องเขาน้องอะไรนะวิบัติพงศ์วิบัติพงศ์ถามว่าครูสายฟ้าเป็นภาระใช่ไหมอันนี้ผมคิดว่าน้องเขาน่าจะพิมพ์ผิดนะครับครูเขาน่าจะหมายถึงว่าครูสายฟ้าเป็นครูพละใช่หรือไม่นะครับใช่นะครับครูสายฟ้าเป็นครูพละนะครับแต่ไม่ได้เป็นภาระใครนะครับวิบัติพงศ์เอ้าแอดมินเลือกคำถามมาดีๆหน่อยเอาจริงจังหน่อยจริงจัง <laughs> คำถามนี้ยังไม่นับนะไม่คู่นี้อ้าวมาแล้วครับตอนนี้มาแล้วเป็นคำถามจากปาร์คน้ำโพเออชื่อก็แปลกนะคล้ายๆปากน้ำโพแต่นี่เป็นชื่อคนนะครับจากคุณปาร์คน้ำโพนะครับถามว่ามนุษย์เรามีกี่ช่วงวัยครับเออ อันนี้น่าสนใจมนุษย์คนเรานะมีทั้งหมดหกช่วงวัยครับจำไว้เลยเริ่มตั้งแต่วัยทารกมาวัยเด็กวัยก่อนเรียนแล้วก็เป็นวัยเรียนจากวัยเรียนไปเป็นวัยรุ่นจากวัยรุ่นเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วมาจบด้วยวัยสูงอายุครับเออเป็นคำถามที่ดีนะครับคุณปาร์คน้ำโพนะปาร์คน้ำโพแต่ว่าไม่รู้คุณปาร์คน้ำโพตอนนี้อายุเท่าไหร่นะถ้าประมาณอ่าสิบสามไปจนถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยคุณปาร์คอยู่วัยรุ่นตอนนี้วัยรุ่นแต่ถ้าคุณปาร์คพ้นยี่สิบเอ็ดมายี่สิบสองไปจนถึงหกสิบให้เกษียณเลยอันนี้คือวัยทำงานจำไว้เลยว่าวัยทำงานเนี่ยเนี่ยวัยแบบครูสายฟ้าตอนเนี้ยอันนี้คือวัยที่มีเวลายาวนานที่สุดแต่ถ้าถามว่าวัยไหนโตเร็วที่สุด วัยทารกนะ เล่นเล่นกินกินเล่นเล่นกินกินแป๊บเดียวนี่ โตขึ้นมาแล้วอ้าวมาแอดมินครับคำถามต่อมาได้เลยครับ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับโอ้ตอนนี้คนดูโอ้โหเร็วมากครับจะ สี่พัน คนแล้วมามามา ข้อต่อไปนะครับอยากทราบค่ะว่าปัญหาสุขภาพของผู้สูงอายุส่วนใหญ่คืออะไร คุณป้าอยากรู้ คุณป้าชื่อป้าศรีเซรามูน <laughs> ป้าศรีเซรามูนถามมานะตอนเด็กป้าน่าจะชอบดูเซรามูนนะครับอ่ะมาครับคำถามนี้ปัญหาสุขภาพของผู้สูงอายุ ก็คือ จำคำนี้ไว้เลยครับความเสื่อมเสื่อมถอยครับ ความเสื่อมถอยของร่างกายไม่ว่าจะเป็นหูหูตึงสายตาฝ้าฟางนะอวัยวะเพศก็เสื่อมถอยนะมีอะไรอีกทุกอย่างเสื่อมถอยหมดกระดูกข้อต่อกล้ามเนื้อนะจะเดินจะย่างก็ลำบากเสียงดังก๊อกกึกกักแก๊กนะครับเพราะฉะนั้นจำคำนี้ไว้เลยเห็นคำว่าเสื่อมเนี่ยใช่แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างคุณป้านะไม่อยากที่จะเอ่อให้ร่างกายมันเสื่อมถอยก็ต้องหมั่นออกกำลังกายให้ร่างกายมันกระฉับกระเฉงคึกคืนกันหน่อยนะครับจะได้เอ่อมีความแข็งแรงของร่างกายถ้าการออกกำลังกายครูสายฟ้าแนะนำเลย ป้าศรีป้าศรีเซรามูลลำไทเก๊ก ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับไทเก๊กถามครูสายฟ้าได้นะครูสายฟ้าเป็นครูสอนไทเก๊กนะครับแนะนำกันเลยอ้าวต่อมาครับ ขอคำถามที่สามเลยคำถามที่สาม ผู้หญิงอีกแล้วครับครูสายฟ้าคะหนูตัวเล็กมากค่ะอยู่มสามเพื่อนชอบแซวว่าเตี้ยหนูจะสูงขึ้นไหมคะอ่าเป็นคำถามของน้องไส้อ่อน คำตอบง่ายๆนะครับถ้าอยากตัวโตขึ้นเปลี่ยนเป็นไส้ใหญ่ครับไม่ใช่นะครับอันนี้ครูสายฟ้าล้อเล่นนะครับจริงๆแล้วถ้าเราอยากจะตัวสูงตอนนี้ขอดูก่อนอยู่มสามอายุประมาณสิบห้าปีไม่ต้องห่วงครับไส้อ่อนไส้อ่อนยังสูงกว่านี้อีกแน่นอนมันอยู่ที่การฝึกฝนของเราเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะสูงเราก็ต้องดูว่าเราต้องพัฒนาอะไรนี่เลยนี่เลยแนะนำเลยไปดูช่องครูสายฟ้า ว่าครูทำคอนเทนต์เกี่ยวความสูงไว้เยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้น ไปลองดูได้ความรู้เยอะแน่นอนอย่าให้พลาดอ้าวไปน้องไส้อ่อนต่อมาครับคำถามต่อมาเลยคำถามที่สี่จากทางบ้านนะครับครูครับพ่อกับแม่ผมไม่เคยคาดหวังอะไรในตัวผมเลยแต่ทำไมป้าข้างบ้านคาดหวังกับผมมากครับเป็นคำถามนะครับจากพี่น้ำย้อยคล้อยตามเพื่อนนะพี่น้ำย้อยคล้อยตามเพื่อนเป็นคำถามที่ดีครับอันนี้ทำไมพ่อแม่ไม่เคยคาดหวังแต่ป้าข้างบ้านคาดหวังจังเลยตอนนี้คนดู หกพัน กว่าแล้วนะครับ ไม่แปลกครับที่ป้าข้างบ้านเขาจะคาดหวังเป็นเรื่องปกติอ่าเขาอาจจะแบบอยากเห็นการพัฒนาของเรานะครับจริงๆไม่เฉพาะป้าข้างบ้านนะครับอันนี้หน่วยนี้จะถ้าอยู่ในสุขศึกษาก็คือความคาดหวังของสังคมไม่ว่าจะเป็นป้าข้างบ้านพ่อแม่เราอาจจะแบบคาดหวังแหละแต่ไม่แสดงออกไม่พูดสังคมก็คาดหวังเขาก็คาดหวังว่าอะไรบ้างว่าเรานั้นจะเป็นคนดีนะเอ่อเป็นคนที่ซื่อสัตย์ร่างกายแข็งแรงอยู่กับคนอื่นมันจะวนเวียนตรงนี้แหละมีร่างกายนะไม่มีโรคมีภัยร่างกายแข็งแรงถ้าอย่างช่วงโควิดตอนนี้ก็คือเราจะไม่ติดโรคจากใครนั่นเองนะมีการป้องกันตัวเองที่ดีจิตใจก็ต้องเป็นคนเอื้อเฟื้ออาทรมีน้ำใจแบ่งปันนะสังคมก็คืออยู่ช่วยเหลือกันในสังคมได้อย่างดีอันนี้ก็คือส่วนมากที่เขาคาดหวังเพราะฉะนั้นก็ทำตัวเองให้ดีขึ้นนะเพื่อให้คุณป้าข้างบ้านเขาสมหวังนะครับ <laughs> มาคำถามต่อมากันเลยครับจากพี่น้ำย้อยนะครับมาคำถามเอ่อ ที่ห้า ครูสายฟ้าคะหน้าหนูพังค่ะตอนนี้เพราะหนูใช้ครีมที่ขายในอินเทอร์เน็ตทำไงดีคะอ่าเป็นคำถามของน้องสีสมรอรชรอ่อนแอนนะครับ <laughs> แล้วก็น่าจะแบบอ่อนแอนไงคือแบบผิวบางอะไรเงี้ยก็ไปเห็นโฆษณาใช่ไหมน้องอรชรไปเห็นโฆษณาในอินเทอร์เน็ตอันนี้ต้องพูดถึงในเรื่องของโฆษณาเลยจำให้ดีเลยโฆษณานี่สำคัญมากปัจจุบันนี้เห็นอยู่เต็มเลยนะครับโฆษณามันจะมีคำว่าโฆษณากับสื่อโฆษณาถ้าโฆษณาก็คือคือการให้ความรู้ข่าวสารโปรโมชั่นต่างๆของสินค้านะให้เขาได้รับรู้แต่สื่อโฆษณานี่ก็คือเป็นเหมือนกับเครื่องมือการตลาดนะเครื่องมือการตลาดที่จะแบบว่าชักชวนนะไม่ว่าโอ้เยอะแยะเลยเครื่องมือการตลาดช่วงนี้ถ้าใครดู YouTube ก็จะมีอย่างเช่น ชอบเลยที่ Shopee ชอบเลยที่ Shopee Shopee มีเก็บเงินปลายทางเห็นไหมใครก็ร้องได้เด็กอนุบาลยังร้องได้เลยนะครับเพลงนี้อันนี้แหละคือการตลาดซึ่งถ้าเราไปหลงเชื่อ สื่อโซเชียลมากไปนะครับและเราก็ตัดสินใจเร็วไปวัยรุ่นเนี่ยข้อเสียเลยคือตัดสินใจเร็วนะครับตอนนี้ แปดพัน กว่าคนจำไว้เลยนะครับก่อนที่เราจะซื้ออะไรในสินค้าออนไลน์สิ่งสำคัญคือเราจะต้องดูรีวิวครับรีวิวไม่ว่าจะดูเขาเอามาใช้ใน YouTube หรือจะไปดูคอมเมนต์ใต้ร้านค้าออนไลน์ก็ได้นะจะได้ไม่หลงเชื่อนะพวกสื่อออนไลน์นะครับอ่ะมาต่อกันครับ มาดูซิว่าคำถามต่อไป อ่าเมื่อกี้นะสีสมรอรอนอรชรออนแอนนะครับโอ้โหลิ้นพันกันเลยทีเดียวต่อมาครับคำถามที่หกครูสายฟ้าสื่อโฆษณามีที่ไหนบ้างอ่าน่าจะมาจากเห็นเมื่อกี้ใช่ไหมเขาถามเกี่ยวกับสื่อโฆษณาก็เลยอยากรู้ว่ามีที่ไหนบ้างช่วงนี้ไม่ได้ออกจากบ้านเลยครับกลัวโควิดอ๋อน้องสัญญาชอบโกหกอืมเขาสงสัยไงว่าเออสื่อโฆษณาที่พูดกันอยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้างต้องบอกเลยครูสายฟ้าก็เพิ่งสอนไปนะครับในเรื่องของสื่อโฆษณานะครับมีทั้งหมด เดี๋ยวนะขอไล่ก่อนมีสื่อโทรทัศน์อันนี้ก็ยังเห็นกันอยู่ทั่วไปนะก็มีเกือบทุกบ้านแหละมีสื่อวิทยุอันนี้ก็จะน้อยลงมาหน่อยถ้าฟังก็คืออาจจะแบบฟังในรถอะไรเงี้ยต่อมาก็คือสื่อสิ่งพิมพ์ สื่อสิ่งพิมพ์เหมือนจะดูล้าหลังแต่ก็ยังมีอยู่นะครับและก็อันสุดท้ายก็คือสื่ออินเทอร์เน็ตนี่แหละที่ครูสายฟ้ากำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับอ่าก็อาจจะมีโฆษณาโผล่มาบ้างเดี๋ยวต้องหาโฆษณามา มาติดไว้ข้างๆหน่อยแล้วนะครับการโฆษณาเนี่ยมันจะฝังอยู่ในสื่อพวกนี้นะเป็นสื่อโฆษณาในทีวีข้อแตกต่างของแต่ละอย่างคือทีวีมีภาพมีเสียงแต่โต้ตอบไปแบบนี้เหมือนที่ครูสายฟ้ากำลังพูดอยู่ตอนนี้ที่มีคนดูหมื่นกว่าแล้วนะครับอย่างนี้ไม่ได้สื่อวิทยุนะสื่อวิทยุก็ต้องไปจินตนาการเองเวลาได้ยินเสียงโฆษณาจากสื่อวิทยุอย่างนี้นะครับ ภาพก็ไม่เห็นได้ยินแต่เสียงต่อมาสื่อสิ่งพิมพ์นะก็จะอยู่ตามหนังสือพิมพ์ตามนิตยสารก็อาจจะมีการโฆษณาคั่นอยู่นะเป็นแผ่นใหญ่ๆเป็นหน้าเอาดารามาขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายคือสื่ออินเทอร์เน็ตอันนี้แหละตัวการสำคัญเพราะว่าอะไรครับเพราะเราอยากดูอะไรมันก็ทำให้เราได้นะครับอยากดูละครก็ดูได้อยากดูหนังก็ดูได้และโฆษณาออนไลน์นี่แหละมันก็จะแทรกอยู่ตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับอ้าวมาต่อครับต่อมาคำถามต่อไป คำถามที่เจ็ดครูสายฟ้าคะ หนูอยู่มสามฝันไว้ว่าอยากมีสามีอยากมีแฟนหล่อๆนิสัยดีๆมีลูกหน้าตาดีนะแบบลูกแบบน่ารักต้องทำยังไงคะอ่าคำถามของนันพัฒน์นัดผิดวันนะครับคุณนันพัฒน์นัดผิดวันก็ โอ้โหไม่ใช่คุณนะต้องน้องนะมสามเองใช่ไหมนักเรียนนักเรียนหลายคนก็วาดฝันไว้นะว่าอยากจะมีแฟนแบบโอป้าโอป้านะแล้วก็ฝันไว้เดี๋ยวเราจะมีลูกเอาลูกแบบน่ารักเลยถามว่าทำได้ไหมทำได้ไหมครับ ทำได้ครับทำได้แน่นอนและจะทำอย่างไรล่ะ นี่แหละตอนนี้เรามสามใช่ไหมยังมีเวลาในการหาคู่อีกเยอะเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีแผนแล้วเราก็ต้องทำตามแผนหนึ่งเลยหาเบ้าหน้าของพ่อมาให้ดีก่อนเลยนะอันนี้เป็นด่านแรกที่หลายคนเลือกเมื่อเราเลือกมาแล้วนะครับอันนี้ถ้าในสุขศึกษาก็จะอยู่ในเรื่องของ การวางแผนครอบครัวเริ่มตั้งแต่การมีคู่ครองก่อนเลยนะว่าเราต้องการมีคู่ครองแบบไหนจากนั้นคู่ครองของเราต้องเอาแบบมีฐานะหน่อยนะมีการศึกษาไม่เอาแบบยาจกนะครับเอาความรักนำหน้านะสุดท้ายกระเป๋าแห้งกันทั้งคู่อย่างนี้ก็ไม่ได้นะเพราะถ้าเรามีลูกขึ้นมาเนี่ยเราจะเลี้ยงลูกไม่ไหวนะถ้าเราไม่มีเงินไม่มีฐานะนะครับแล้วก็เราก็ต้องดูในเรื่องของนิสัยใจคอว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนหรือเปล่านะจะมีเรื่องทะเลาะกันหรือเปล่ามีบ้างไหมครับเออถ้าวาดฝันไว้แบบสวยหรูเราก็ต้องทำให้มันสวยหรูนะเลือกให้ดีจากนั้นเราก็ต้องคุยกันว่าเราจะมีลูกกันเมื่อไหร่แต่งงานเมื่อไหร่มีลูกสักกี่คนดีคนแรกเกิดปีนี้อีกคนนึงเกิดปีไหนหัวปีท้ายปีหรือยังไงเดี๋ยวไม่ทันใช้ก็อยู่ที่การวางแผนของเราครับเรื่องนี้สำคัญมากแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือถ้าเราจะ ไปแต่งงานแล้วก็จะมีลูกด้วยกันแนะนำไปพบแพทย์ก่อนนะครับตรวจสุขภาพให้ดีก่อนเผื่อบางคนนั้นมีโรคอยู่ในตัวแต่มันไม่แสดงออกมามันอาจจะส่งผลถึงลูกได้ในอนาคตนะครับอ้าวมาครับโอ้โหสาระล้วนๆมาคำถามต่อไปคำถามที่แปด อีกสักไม่กี่คำถามพอตอนนี้แอดมินส่งมารัวมากต้องเลือกแล้ว คำถามที่แปดนะครับครูสายฟ้าสุดหล่อครับโอ้โห กดไลค์เลยครูสายฟ้าสุดหล่อครับผมมีงบน้อยทำอาชีพรับจ้างอยากแต่งงานแต่ ไม่อยากจัดงานแต่งจะได้ไหมครับ มาจาก คุณคงจะรวยนะครับคงจะรวยนะอ่าก็มาถามคำถามนี้ว่าอยากแต่งงานแต่ไม่จัดงานแต่งได้ไหมแบบแต่งเงียบๆได้ครับไม่ ไม่เลยไม่ต้องคิดมากนะเราสามารถที่จะในยุคปัจจุบันมีเยอะแยะจดทะเบียนกันสิ่งสำคัญคือต้องจดทะเบียนนะครับแล้วก็จะแต่งงานไม่แต่งงานเนี่ยมันก็แล้วแต่ฐานะแต่ เราจะคุยกับแฟนของเราอย่างเดียวไม่ได้นะเราควรจะถามพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายว่าเขาอยากจะจัดหรือเปล่าบางทีเขามีหน้ามีตาอยากจะให้คนมาร่วมแสดงความยินดีนะถ้าท่านอยากให้จัดเราก็จัดตามงบประมาณที่มีนะแบบไม่ฟุ่มเฟือยคุยกันให้เรียบร้อยแต่ท่านบอกว่าไม่จัดก็ได้ไม่เป็นไรนะกินข้าวด้วยกันนะร่วมกับครอบครัวแค่นี้ก็โอเคก็แล้วแต่นะพยายาม พยายามอย่าฟุ่มเฟือยเดี๋ยวมันจะเหมือนสุภาษิตที่ว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำทำอะไรแล้วมันไม่คุ้มค่าขาดทุนซะเปล่าๆลงทุนแต่งงานปุ๊บนั่งง้อยเงินไม่มีกันนะครับอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะครับอ้าวมาครับจากคุณจารวยนะต่อมาเอาอีกสักสองคำถามครับ เลือกก่อนเลือกก่อนตอนนี้กี่คนแล้วโอ้โหหมื่นสี่เยอะมากครับเออครูสายฟ้าหนูสงสัย ประจำเดือนมาจากไหน ไม่แน่ใจคนอื่นสงสัยเหมือนหนูไหม เอออันนี้อันนี้สุดยอดนะมาจากอมวยแวนซิ่งล้มกลิ้งหลุนหลุนนะครับเออเป็นชื่อเฟซที่น่ารักดีนะครับอ้าวคำถามนี้อาหมวยถามมาซึ่งอาหมวยสงสัยแล้วว่าไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะสงสัยเหมือนกันหรือเปล่าว่าประจำเดือนมันมาจากไหนนะครับคำถามนี้อย่าไปเที่ยวคิดเองนะครับ ครูสายฟ้าจะอธิบายให้ฟังในเรื่องของประจำเดือนว่าประจำเดือนนั้นจริงๆแล้วมันก็คือเลือดที่ออกมาทางช่องคลอดใช่ไหมครับอ่าเป็นประจำทุกเดือน มันมาจากไหนเออมันเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าเรานั้นเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์สามารถมีลูกได้แต่อย่ามีทันทีหลังจากประจำเดือนมานะครับต้องอยู่ในวัยที่เหมาะสมเราถึงจะมีลูกนะครับเอ่อตัวต่อมใต้สมองเนี่ยมันจะไปกระตุ้น กระตุ้นอะไรครับไปกระตุ้นที่รังไข่ครับทำให้เอ่อสร้าง ฮอร์โมนที่เรียกว่าเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนอ่าไอ้เจ้าฮอร์โมนนี่แหละมันจะไปทำให้ผนังมดลูกนี่มันหนาขึ้นหนาขึ้นหนาเพื่ออะไรครับใครรู้บ้างหนาเพื่ออะไร หนาก็คือมันไว้เตรียมเตรียมเตรียม ให้ตัวสเปิร์มเนี่ยเข้าไปฝังในรังไข่ก็คือต้องมีการปฏิสนธิหรือมีการตั้งครรภ์ถ้าไม่มีการตั้งครรภ์ มันจะเกิดการที่ผนังมดลูกนั้นถูกขับตัวออกไปจึงเกิดเป็นประจำเดือนนั่นเองครับนี่เห็นไหมรู้เลยยังว่าประจำเดือนมาจากไหนถ้าไม่มีการปฏิสนธิหรือตั้งครรภ์นะมันก็จะถูกผลัดออกมาเป็นประจำเดือนนะครับประจำปีไม่มีนะครับ อ้าวมาต่อมาต่อ ในเรื่องของประจำเดือนอันนี้สำคัญนะวัยรุ่นหญิงหลายคนสงสัยเอ๊ะมาจากไหนไปคิดเองเดี๋ยวมาจากกระเพาะอาหารหรือเปล่านะหรือเป็นระบบขับถ่ายหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะครับมาจากผนังมดลูกนะครับอ้าว อีกสักคำถามหนึ่งอีกสักคำถามหนึ่งเอาคำถามนี้เลยครับ เออ ครูครูช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้อันนี้มีเรื่องเรื่องด่วนครูครูช่วยหน่อยช่วยหน่อยผมอยากกินข้าวผัดแต่เพื่อนอยากกินก๋วยเตี๋ยวเถียงกันมาสามวันแล้วยังไม่ได้กินทำไงดีครับ เอออันนี้อันนี้ไม่ได้ตลกนะเออจริงๆแล้วไม่ได้ตลกนะครับก็คือ มันถ้าในส่วนสามมันก็จะเป็นในเรื่องของความขัดแย้งอันนี้เพื่อนกับเพื่อนจริงๆความขัดแย้งมันเกิดได้หลายแบบนะบุคคลกับบุคคลหรือบุคคลกับกลุ่มหรือกลุ่มกับกลุ่มโอ้มีเยอะแยะและนี่กับเพื่อนบางทีกับพ่อแม่นักเรียนกับครูเอ้ยอย่างนี้ได้ไหมได้เหมือนกันนะครับเพื่อนกับเพื่อน มันเกิดขึ้นได้ครับความขัดแย้งคือการไม่ลงรอยกันระหว่างสองคนคนหนึ่งคิดแบบหนึ่งอีกคนหนึ่งคิดแบบหนึ่งเหมือนในแบบนี้นะครับช่วยด้วยครับเนี่ยผมอยากกินข้าวผัดแต่เพื่อนอยากกินก๋วยเตี๋ยวทำอย่างไรอ่าทำอย่างไรครับทำอย่างไรมันจะต้องมีวิธีแก้ปัญหาเออความขัดแย้งเนี่ยเราจะไม่ใช้ความรุนแรงนะครับอ่าหรือว่าสองข้างบนสองคืออะไรครับ หาคืออะไรเคยสอนไปที่โรงเรียนด้วยนักเรียนหลายคนบอกว่ากำลังอ่าแล้วก็ตอบกันมาใหญ่เลยนะครูสายฟ้าบอกว่าไม่ได้จะเป็นนักเรียนครูสายฟ้าเนี่ยเราจะไม่แก้ปัญหาด้วยการใช้กำลังนะครับ <laughs> ไม่เอานะอ้าวมาดูเดี๋ยวจะให้เอ่อในเพจดีกว่าในเพจช่วยกันบอกซิว่าเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรตอนนี้โอ้โหคนดูหมื่นแปดหมื่นแปดนะครับไม่ธรรมดาอ้าวมามามาดูหน่อยซิว่าในแชทเขา ในเพจเขาจะบอกว่าอย่างไรบ้าง มีอันแรกครับอันแรกเขาบอกว่า ให้ซื้อข้าวผัด อ่าแล้วก็ ค่อยเดินทางไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเออก็ดีครับอย่างนี้ถือว่าโอเคนะแต่ว่าต้องหาร้านที่มันติดติดกันนะไม่งั้นอาหารกร่อยเย็นหมดนะกว่าได้ร้านหนึ่งกว่าจะไปซื้ออีกร้านหนึ่งมาดูอีกว่ามีอะไรบ้าง อ่าอันนี้ครับอันนี้อันนี้ ให้ซื้อ ข้าวผัดอ่าซื้อข้าวผัดมากินกับก๋วยเตี๋ยว อ่าก็คือซื้อแล้วมานั่งกินที่เดียวกัน ก็คือคล้ายๆกับอันเมื่อกี้อันเมื่อกี้คล้ายกันเอาอันใหม่อันใหม่ <laughs> มีบางคนบอกแยกทางกันไปเลย อยากกินก๋วยเตี๋ยวไปกินเลยไป เดี๋ยวเราจะกินข้าวผัดตรงนี้กินเสร็จค่อยมาเจอกัน <laughs> เอออย่างนี้ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาก็ได้นะครับมาดูกันอีกครับ โอ้โหอันนี้ อันนี้ genius genius มาก ง่าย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 ๆเอ่อซื้อข้าวผัด แล้วมาราดด้วยก๋วยเตี๋ยว แล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็ป้อนกันคนละคำ <laughs> อันนี้ต้องบอกเลยครับว่า genius เอามาใส่รวมกันจะยากอะไรแล้วก็กินด้วยกันนะครับเป็นโอ้โหเป็นการแก้ปัญหาที่สุดยอดนะครับที่คิดว่าครูสายฟ้าก็คงจะไม่ทำนะ <laughs> เอามาดูกันอีกว่ามีใครที่ หาที่คิดคล้ายๆครูสายฟ้ากันหน่อยสิ อืมโอเค อันนี้ครับโอ้โหคนดูสองหมื่นพอดีเลย อันนี้เลยครับคิดคล้ายๆครูสายฟ้าเลยคนนี้เขาบอกว่า เราต้องมาแก้ปัญหาก็คือต้องมีคนยอมครับ อ่ะเอาง่ายๆเดี๋ยววันนี้เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันอ่าแต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะต้องมากินข้าวผัดกับเรานะอย่างนี้นะครับเป็นการแก้ปัญหาที่เยี่ยมมากๆนะก็คือเราจะต้องมีคนยอม อ่าหรือมากันคนละครึ่งทางหรือว่ามีความรู้เพียบเลยที่แชร์ลงมาครูให้ทำงานกลุ่มนะแล้วก็จะตัดของเพื่อนออกเอาแต่ของตัวเองอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะเราก็เอาทุกอย่างมารวมกันแล้วก็เลือกที่มันเหมาะสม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 เชื่อมโยงกันนะแล้วก็ให้มันออกมาดีที่สุดนั่นเองครับโอเค ได้แล้ววันนี้ ประมาณนี้เนี่ยคือ Q&A จากทางบ้านที่ถามกันมาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลย ที่ติดตามรับฟังเกี่ยวกับคำถาม เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูกันว่าจะมีคำถามอะไรมาอีกนะครับ กับรายการเดี๋ยวจะหาว่าไม่สอน ถามมาก่อน เดี๋ยวจะตอบให้นะครับ โดยครูสายฟ้านะครับ ผู้คุมสาระการเรียนรู้สุขาศึกษาและพลศึกษานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมไลฟ์ตอนนี้มากครับ โอ้โห คนดูสุดยอดเลย งั้นเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับทุกคน อ่ะ เตรียมรับความรู้ในครั้งหน้า ไปแล้ววันนี้ ปิดไลฟ์